สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นะครับในสัปดาห์นี้อาจารย์คัดมาให้หกลัคนาเหมือนเดิม
ค่ะ
นะลัคนาแรกก่อนเลยนะอาจารย์ยกให้ลัคนากรกฎก่อนเลย นะกรกฎหลังจากที่มีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่นมานานนะคราวนี้สัปดาห์นี้
อืม
จะมีแต่เรื่องดีๆ นะมีแต่ความดีความมงคลนะอาจารย์เลยยกให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลย
อืม ค่ะ
นะลัคนาที่สองครับลัคนาเมษ นะชาวลัคนาเมษก็ถือว่าพ้นเคราะห์พ้นโศกนะจะดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะแล้วเดี๋ยวพอดาวพฤหัสนะ ย้ายมากุมตัวเองนะมากุมลัคนาวันที่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไปนี้โอ้โหดีเลย
อืม ดีกว่าเดิมอีก
เป็นความมงคลแต่ก็อย่าลืมชาวลัคนาเมษเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าดีลูกเดียวเพราะดาวพฤหัสเนี่ยก็มีหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าปัสสาวะชีโว
อืม อืม
ราศีปัสสาวะคือเป็นราศีที่มีมีเป็นรูปสัตว์สี่เท้า
ค่ะ
นะมีดาวพฤหัสเข้าไปนี่กลายเป็นเกณฑ์คลาดที่อันตรายแทนนะฉะนั้นก็ต้องมาตรวจดวงชะตากันว่าดาวพฤหัสของตัวเองเนี่ยในปีนี้จรเป็นอะไรกันแน่
ค่ะ
ถ้ามันไม่ดีนะก็โอ้โหมันก็มีปัญหาได้
หาวิธีแก้กันนะคะ
นะแต่อันนี้ก็ในสัปดาห์นี้ชาวเมษก็เป็น สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์
ค่ะ
ลัคนาที่สามนะครับลัคนาพิจิก นะชาวลัคนาพิจิกเนี่ยถือว่ามีอะไรดีๆมากมายเลยนะ
อืม
จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเลยนะโดดเด่นทีเดียวนะ
ค่ะ
ลัคนาที่สี่นะ ให้ลัคนากัน นี่ชาวลัคนากันและเออให้ตัวเองซะเลยนะเพราะว่าดาวประจำตัวเดินหน้าแล้ว
ให้ตัวเองนะ หลุดมาหลายเดือนแล้ว
เออแล้วดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินเขากำลังเป็นขาขึ้นนี่เป็นอุจจาวิราชอยู่อยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วเดี๋ยวพอวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะ
ค่ะ อืม
ในสัปดาห์หน้า จะกลายเป็นมหาอุด
อื้อฮือ
นี่
สุดยอดแล้วอะ
เออแล้วไปเจอดาวอังคารเข้ามาอีกเลยโอ้โหโดดเด่นมากเลยนะเป็นสุภะนะเป็นเจ้าเรือนสุภะเข้ามาเสริมกันอีกนะอันนี้ก็เลยเริ่มดีนะชาวลัคนากันตั้งแต่สัปดาห์นี้จะมีแต่ข่าวดีไต่ขึ้นไปนะ
ค่ะ อืม อืม
เอาต่อไปลัคนาที่ห้า
ค่ะ
ให้ไว้กับลัคนาตุล นะชาวลัคนาตุลสัปดาห์นี้จะมีแต่ข่าวดีนะเออ
ค่ะ อ่ะ สุดท้ายอาจารย์
ลัคนาสุดท้ายลัคนามังกร
ค่ะ
นะชาวลัคนามังกรเนี่ยนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆจะมีโชคจากเด็กๆด้วยอย่างนี้โดดเด่นทีเดียวนะใครที่อยากจะเสริมดวงชะตานะอาจารย์มียันโสรสนะได้มาจากพระอาจารย์วันชัยเขมชโยนะสำนักสงฆ์สวนป่านครอาณาเขต
อืม อืม ค่ะ
ที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะที่อาจารย์ได้ไปร่วมหล่อพระพุทธรูปเมื่อเมื่อปีใหม่นะท่านก็เลยมอบยันโสรสให้ เพื่อให้เป็นมงคลกับลูกศิษย์ของอาจารย์กฤษณะนะใครที่อยากจะเสริมดวงให้เกิดความมงคลในดวงชะตา
อืม
นะติดต่อไลน์แอดโอเพ่นดาวด่วนเพราะว่ายันโสรสนี้จะผูกลัคนา เป็นนวางจักรตรียางจักรราศีจักรเข้าไป
ค่ะ
แล้วจะทำพิธีกันเนี่ยนะครับในวันที่ห้ามีนา
ค่ะ
จะให้คนที่อยากจะไปร่วมนะนั่งกลางประรำพิธีมีพระสงฆ์สวดอธิษฐานจิตปลกสี่ลูกนะอธิษฐานจิตเป็นความมงคลเอากำลังพุทธคุณเนี่ยไปครอบดวงชะตาของเราเอาไว้
อืม
นะยกให้สูงขึ้นนะใครมีปัญหาอุปสรรคติดขัดอันนี้เขาทำกันมาแต่โบราณที่เขาเรียกว่าเป็นตำราพิชัยสงครามเนี่ยเขาก็จะบูชาดวงชะตาเขาจะทำกันอย่างนี้นะ
อืม
อันนี้อาการอาจารย์ก็มีโอกาสได้ความเมตตานะได้มาด้วยมีจำนวนจำกัดนะใครที่อยากจะมียันโสรสแบบนี้พอทำพิธีเสร็จแล้วอาจารย์จะนำยันนี้ไปอธิษฐานจิตนะไปสวดมนต์อธิษฐานจิตที่เจดีย์ที่มีพระบรมสารีริกธาตุอีกเก้าแห่ง
ค่ะ
นะเสร็จแล้วก็จะแจกจ่ายให้ทุกคนนำกลับไปบูชาที่บ้านนะ
อืม
อันนี้ต้องติดต่อด่วนนะจำนวนจำกัดนะของใกล้หมดแล้วนะ
ค่ะ
ติดต่อ ไลน์ แอด โอเพ่นดาว หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
แผ่นบูชาดวงชะตาบรรจุในยันโสรส หนุนดวงเสริมชะตาให้ขึ้นไม่มีตก พลิกฟื้นชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ค้ำคูณชีวิตอำนาจวาสนา ผูกดวงลัคนาพร้อมตรียางจักรนวางจักร บรรจุไว้ในยันโสรส อักขระเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์วิชาโบราณมักทำกันให้เจ้าขุนมูลนาย แม่ทัพนายกอง ชนชั้นสูงชนชั้นปกครอง พิธีพุทธาภิเษก สวดอธิษฐานจิต ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ณ สำนักสงฆ์สวนป่านครอาณาเขต บูชาด่วนจำนวนจำกัด ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์